โอเค ทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมคิมคุงเองนะที่ในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาทำ challenge ห้ามโดน ดาเมจ นั่นเองทุกคนนะ ซึ่งหากผมโดน ดาเมจ ได้ทุกคน ผมจะปิดคลิปทันทีทุกคนนะ โอเค ทุกคนนะเราก็ไปดูคลิปเลยทุกคนไป let's go นะ โอเคนะเราจะไปตัดไม้ก่อนทุกคนนะ โอเคนะ อุ้ย โอเค เราจะมาตัดไม้ก่อนเลยทุกคนนะ โอเค แล้วก็สร้าง pickaxe นะทุกคนนะ เฮ้ยทุกคนตรงนั้นเหมือนมีถ้ำเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นเลยทุกคนนะ โอเค ดำน้ำไปเลย โอเค นี่ทุกคนหุยเจอถ้ำด้วยทุกคน เราเจอถ้ำด้วยนะ โอเค เราจะขุดหินไปก่อนเลยทุกคนนะ โอ้ยมันมืดไปไหมทุกคนข้างนั้นนะ เฮ้ยมันมืดไปไหมอ่ะ เฮ้ย เราจะทำเป็นดาบแล้วกันทุกคนนะ ทำเป็นดาบนะแล้วก็ furnace โอเค ประมาณนี้เลยทุกคนนะอุ้ยน่ากลัวไม่กล้าเข้าไปเลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีถ่านด้วยทุกคน แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย เฮ้ยไปยังไงดี เฮ้ยหรือว่าผมจะต้องขุดลงไป โอเค ผมจะพยายามขุดแบบระวังทุกคนนะ เฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ย โอเคได้ถ่านแล้วทุกคนเราได้ถ่านแล้ว โอเคหูยเราได้ถ่านมา 21 ก้อนทุกคนนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ทุกคนนะหุยตรงนี้ก็มีอีกทุกคน นี่มีเยอะด้วยทุกคน ชึบ ชึบ โอเคหุย หุยได้ถ่านมา 25 ก้อนเลยทุกคน โอเค เราจะคราฟเป็นท็อตเลยทุกคนนะ นี่แหละ นี่แน่ โอเค ไหนมีแกะอีกไหมเนี่ย นี่แน่ เฮ้ย น้องไก่ โอเคอุ้ยได้เนื้อไก่ไหมทุกคน โอเค เราจะเผาเนื้อแกะก่อนเลยนะ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย มานี่ อุ้ยได้มา8อันเลยทุกคน โอ้ย โอเคเรา นี่ทุกคน เราได้มาแล้วทุกคนนะ โอเค กินก่อนทุกคน กินก่อน โอเค นี่แล้วก็ใส่เนื้อไก่เข้าไปเลย โอเค เราก็รอให้มันสุกเลยทุกคนนะ โอเค ตอนนี้เราก็รอให้เนื้อไก่สุกก่อนทุกคนนะเฮ้ย มันใกล้จะมืดแล้วทุกคนดูดิ เฮ้ย โอเคนะ ประมาณนี้ก่อนทุกคนนะ เฮ้ย แมงมุม เดี๋ยว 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 เนี่ย นี่ไง โอเค เฮ้ย skeleton เราจะพยายามที่จะ ไม่ไปหา skeleton ทุกคนนะ อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย เจอหมู่บ้านด้วยทุกคน เจอหมู่บ้านด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเคหุยมีฟาร์มข้าวด้วยทุกคน เฮ้ย golem เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาเหล็กจาก golem ทุกคนนะ อุ้ยเฮ้ยได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยได้ ender pearl หรือเปล่าไม่ได้หรอ เราต้อง เนี่ยหนีหนี โอเคก็ต่อไปเลย มาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โอเค คลิปก็จบแล้วทุกคนนะโอเคทุกคนบ๊ายบาย